เออไปไหนก็บอกฮู้เตีย เออไปแจ็คพอตมาบัดเดี๋ยวนี้ แจ็คพอตนั่นไงล่ะโจมาแล้วโจได้แจ็คพอตจริงๆด้วย <laughs> ได้แฟร์กันได้แฟร์กันด้วย
เอา
เมื่อกี้ถ้ามีลูกซองนะมึงเอ้ยมึง <laughs> มึงเจอกูแน่เมื่อกี้นี่นะ ไอเราก็กำลังจะออกไปข้างนอกก็จะไปปาระเบิดใส่มันสักหน่อยเอา ปุ้งเดียวล่วงสองบันเทิงแล้วกูคอนเทนต์ละงานนี่
คนไปไหนหมด
เฮ้ยปืนนี่และ เอ็ม สองร้อยนี่เอาเลย เอาเลยเอาเลยโจมีแล้ว ใช่เหรอไปดูอะไรกันครับโจ
อ้าวเรื่อง
นั่นไงล่ะ
อืม
โจมาขึ้นไปหรอก
อืมนั่นแหละตรงตรงนั้นแหละ
อืมอืมไปชูไปอีกฝั่งนึงแล้วกันนะ เราแฮมเกินเนาะ
เอาแต่ตอนก็ต้องแม่นกับมันดิ
ป่าริมยิงอะไรตรงไหนเนี่ย หกต่อหก
นี่ไงผมก็โดนเหมือนกันมันก็โดนผมเหมือนกัน
标记了一处地点，
เอ้ยยิงมันเนตสอนนั่นแหละ
前方有危险。
โจเอามามาเด้อ
นั่นไงจะไปไหนเอาไปอะไรล่ะโจ เอ
前方有危险。
้ ยวิบากเออน่ะอยู่ด้วยกันเนี่ยพอดีอะ ซุปไป
เสียงมาทางซ้าย เสียงรถอะ ไม่รู้มันจะขับรถเหยียบป่ะ จะเรือสองตัวข้างหน้าเปล่า
เฮ้ยมีรถ เอาสิมึง เอาแพ้เลย หลังรถนะปักโอ้รถไปชนทำไมรถมันน่ะ เอา
โจถอยมาโจถอยมามันปาไปปาไป ปาเล่นกันไปก่อนเล่นกันไปก่อน
เหยียบใส่อะไรใช่ไหม
โดนมาใครโดนมาวะ
เออนั่นแหละมันเหยียบใส่อะไร
อ่าเรื่อง
เดี๋ยวก่อน ปืนนี่มันไม่ยิงคนจริงๆนะยิงยิงรถนี่บอกเข้าเลยดิ ไอเอ็มสองร้อยไอเอ็มสองร้อยเนี่ย
ปืนเลยครับ อ๋อก็เป็นปืน อะไรนะไป
เนี่ยมันบัทลุเนี่ยยิงรถดังเปะ เปะ ปืนหอยอะไรวะเนี่ย เปะเปะ นั่นแหละ เออ
เพราะเพลินแหละ
เฮ้ย เฮ้ยซ้ายมือยิงแฟร์
เฮ้ยมันยิงทำไมอ่ะ นอกวงไหมอ่ะเออ กดผิดมั้ง
โอ้ย มา เอ็ม ยี่สิบสี่ไปนี่ว่า ไหนว่า เอ้า มันเหมือนจะใกล้ๆแต่ทำไมมันไกลจังวะ
เอาให้ตายมาเล่นให้ตาย อืม ลงมาเด้อเตรียมตัว
ดูแล้วไม่น่ามานะผมว่า
มาแล้ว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 
前方有危险！
มาแล้วมาแล้ว อย่าเพิ่งยิงนะอย่าเพิ่งยิงนะ
อืมอืม
รอนะรอนะมาแล้วมาแล้ว
ยิงตรงไหนบอกบอกนะยิงตอนไหน
เดี๋ยวให้มันเลยตรงนี้ก่อน
ยิงยัง
前方有危险！
เดี๋ยวให้มันเลยตรงนี้ก่อนมาแล้วมาแล้ว เอ้า
มาสองตัวว่ะ
แค่น็อกเองนะ
แค่น็อกแค่น็อก
อืม
ตั้งไหน
buggy buggy อยู่เนินนี้เนินนี้เนินนี้
ข้างหลัง
标记了一处地点，
เนินนี้นะ ขึ้นมาเนินกำลังขึ้น
马上来，
กำลังขึ้น
ตายแล้ว
马上来。
ไม่เราขับรถไปเหยียบได้นะสองตัว
ไหนนะ
buggy อ่ะ นี่ไงมันมันโผล่อยู่
เออมันดูแล้วไปออกออก
อย่าลงอย่าลงจาน
标记了一处地点。
ขับรถไปดิ ขับรถไปเอาดีกว่า
ดาวดาวแล้ว
นี่อยู่นี่อยู่นี่
เพื่อนมาอีกตัวเลยอีกตัวนึงขวาขวาขวา
标记了一处地点，
ไอ้ปาริส
标记了一处地点。
โอ้โหไปกดซิงเกิลอีก
โจก็ลืมอ่ะ อ๋อเนี่ยคนโชว์เห็นครับ
เฮ้ยมันเอาขึ้นมาโอ้โห
เฮ้ย ขึ้นมาพอดี
前方有危险！
นอกข้างหลังเรานอกข้างหลังเรา ข้างหลังเราทางไหนแล้ววะ
รถจะระเบิดแล้ว
รถลงมา ไหนวะเนี่ย
อยู่ล่างผมเนี่ยอาจารย์ หน้าผมเลย อุ้ย
เอ้า
โอ้ยง้างระเบิดอยู่ว่ะ
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
เดี๋ยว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 
เห็นตัวขวานะตัวขวานะ
เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน
โอ้มันยิง
บ้านก่อนเข้าบ้านก่อน
ซ้ำไปแล้วไอ้ตัวเนี้ยโชว์ซ้ำไป
พวกพวกมันดาวอ่ะ
标记了一处地点。
เอ้าได้เฉยได้คิวเฉยดาวเฉยป่ะ
前方有危险！
ตรงนี้สองตัวด้วย
เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวจะนั่งอยู่บนรถแป๊บนึงเด้อ
ตรงนี้ตัวหนึ่งนะ
前方有危险！
เดี๋ยวมันต้องวิ่งลงอ่ะ
โอ้อยู่ในห้องน้ำว่ะ
标记了一处地点。
เรียบร้อยโอ้โหแม่งระเบิดลงเต็มหน้ากูเลยระเบิดกูแล้วเนี่ย อืมวง
จะหนองเกมไหมคุณป๋า
ยังยังอยู่ในห้องน้ำอยู่ห้องน้ำตัวเดียวสองตัวมั้ง
标记了一处地点。
อ๋อสองตัวเหรอมีระเบิดไหมเนี่ย
อืมมันมันชุบได้
อยู่ข้างหลังอ่ะจะหนอง
อุ้ย
เอา
จะหนองตัวซ้ายยิงห้าสิบเจ็ดวิเดี๋ยวชุบ
ในห้องน้ำอ่ะแล้วเดี๋ยวให้ห้องน้ำสองตัวน่าจะสองตัว
เดี๋ยวต้องไปตีห้องน้ำอ่ะ
标记了一处地点。
โอ้โหกดชิปเดินอีกกูตีห้องน้ำได้นะ
หน้าแม่งเลยดีวะไหนวะนี่สโมกปิดหน้าแม่งเลย
ไปจะหนองสองวิทิมหลังบ้านนะทิมหลังบ้านนะ
ไหนอีกลูก
อืม
标记了一处地点。
เอาอ่ะเปลี่ยนแผน
ข้างหน้าเราก็มีนะหน้าเรามีหินท่านปาร์ค
จะจะจะหนองลงจะหนองลง
ตรงแถวนั้นมี
标记了一处地点。
อยู่หลังหินเลย
เพราะมันเป็นเนินอ่ะผมมองไม่เห็นอะ
เหลือตัวเดียวห้องน้ำห้องน้ำ
โอ้โหเลยรถไปปิดสเต็มคาราเบลอืมรถปิดสเต็มคาราเบลเลย
ไม่ได้ปีสว่าจะขับไปปลารอมันขับปลารอมันยิงเฉยเมื่อกี้จังหวะบนไฟมันโผล่ยิงแล้วใครยิง
อืมปาริมยิงไงโจสไนเป่าไปนัดนึง
สองสี่ไม่โดน
เอาเรื่องอ๋อตัวซ้ายมันเหลือตัวเดียวเหรอ
อืม